เวลานี้คนที่เคยทำผิดกับคุณเขาจะมาขอโทษคุณ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณคนคนนี้ คุณจะให้โอกาสเขาไหมคุณจะยกโทษให้เขาไหมเราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้เคยทำผิดกับคุณ เวลานี้เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คุณจะยกโทษให้เขาไหมคุณจะให้โอกาสเขาไหม เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ5 ใบนะ คุณจะให้โอกาสเขาไหมคนคนนี้ เขาสำนึกผิดจริงไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ เขามาขอโอกาสจากคุณเวลานี้ เขาคนนี้เคยเดินจากคุณไปจริงเขาเคยทำผิดกับคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเขาเดินออกจากคุณไปนะคนคนนี้ ชาวธาตุดินใต้สำรับ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเป็นคนมั่นใจตัวเองสูงมากๆ King of Swords เป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากๆคนคนนี้ สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณสองคนที่ผ่านมามีครอบครัวกันอย่างมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตากัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้ The Magician เป็นคนทางไกลคนคนนี้ The Magician ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนคนนี้ เขาอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The World คนคนนี้คนทางไกลจริงๆด้วยคนคนนี้ที่จะมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้เป็นคนทางไกลเรามาขยายไพ่กันนะคนคนนี้ เขาได้เดินจากไปชาวธาตุดินประสบกันก่อนคนคนนี้ เวลานี้เขายังอยู่กับตัวเองคนคนนี้เขาอยู่แบบสันโดษ The Hermit เวลานี้คนคนนี้ของคุณ The Hermit เขารอคอยวันเวลาที่จะมาถึงคนคนนี้ Hangman เขามีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้ที่ผ่านมาไม่ซื่อตรงกับคุณพูดจาไม่ตรงไปไม่ตรงมามีความลับลมคมในคนคนนี้แต่เวลานี้เขารู้สึกดีคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Nine of Cups The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีสิ่งดีเข้ามานะคุณสองคนจะต้องได้มีการพูดคุยกันทุกสิ่งทุกอย่าง หันหน้าเข้าหากันแล้วจะดีขึ้นแล้วคุณจะยกโทษให้เขาไหมคนคนนี้ของคุณที่เคยทำผิดกับคุณวันนี้เขามาขอโอกาสจากคุณ เขามาขอ ให้คุณยกโทษให้คุณจะให้อภัยเขาไหมคนคนนี้ The Lover เขารักคุณนะเขายังรักคุณนะคุณจะให้โอกาสเขาไหมคนคนนี้ มาขอโอกาสจากคุณคนที่เคยทำผิดกับคุณคนที่ เดินจากคุณไปที่ผ่านมาเวลานี้เขามาขอโอกาสจากคุณคุณจะให้เขาไหม